ดูดูตามข่าวเลยค่ะ
เอ่อให้กำลังใจกันนะในวันนี้นะคะ
ก็เห็นว่าตัวเองมีรายชื่อโอลิฟก็คือหนึ่งหนึ่งในคนที่เคยไปไปไลฟ์กับแม่ตอนที่
และเสียง
ที่มีกระแส
กรี๊ดให้กับอีกหนึ่งท่านนะครับเรียกว่าเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รับความรู้จากท่านไปด้วยนะครับอาจารย์เออภัย
ช่วงแรก ๆก็รู้จักเอ่อตั้งแต่โอลิฟมีกระแสมาก็สองปีนะคะก็ช่วงแรก ๆ ที่มีเลยแม่ก็เรียกให้ไปไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยนะครับผม
วันนั้นเราไลฟ์อะไรอะคะ
น่าจะเป็นโปรตีนอะไรค่ะ น่าจะเป็นอาหารเสริมค่ะ ถ้าจำไม่ผิด
แต่ไลฟ์กับแม่ตั๊กตอนนั้นประมาณเป็นปีแล้วใช่ไหมฮะ
ปีปีสองปีแล้วค่ะ ปีสองปีแล้วค่ะใช่
ตอนนั้นเราได้ค่าจ้างเท่าไหร่
ค่าจ้างของลิฟก็คือลิฟก็แจ้งแม่ไปเลยว่าแล้วแต่แม่ให้แต่ก็มีหลักฐานว่าโอนมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าไลฟ์ของครั้งนี้นะ เป็นยอดของนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เราไปกี่ไลฟ์อะคะ
ของลิฟประมาณ
อาจารย์เอเราสวยมากๆเลยนะฮะ
สิบกว่าไลฟ์เลย
อ่า
ของลิฟก็ไลฟ์เยอะแต่ว่าของลิฟไลฟ์แค่อาหารเสริมอย่างเดียวเลยค่ะก็ใช่
มาพบกับ ท่านต่อไปเลยแล้วกันนะคะเขามาไกลจากเมือง
ก็จะเป็นพวกอาหารเสริมอย่างเดียวเลยจะ
จะไม่
โอ้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นทอง
ไม่มีไม่มี
อ่า
ไปฮะ
เป็นเอ่อเอ่อทองเลย
ไกลนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับหนุ่มสุดหล่อของเราเลยกับคุณมาร์ค
ในส่วนของตอนที่เราไปไลฟ์ขายอะค่ะ ได้มีการแบบว่าโปรโมชั่น
ช่องคุณพระนั่นเองนะคะคุณมาร์คพงษ์
ไลฟ์แจกทองอะไรอย่างงี้มันมันมีบ้างไหมคะในสิบครั้งที่เรา
นี่
พันธ์พี่จันทร์พระ
ไปเนี่ย
มันมีแต่เป็นโปรโมชั่นว่าแบบว่าหนึ่งแถมหนึ่ง
สุดยอดเลย ไหนบอกว่าจะวิ่งไง
อ่า
พวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออเห็นไหมเห็นไหมเออมี
แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแถม
ใช่
ทองมี
ทองอะไรทุก
ใช่
ผ้า
อย่างเลย
ใช่ค่ะ
เออ
เรามีความกังวลอะไรไหมคะตั้งแต่แบบมีข่าวมาอะไรอย่าง
เป็นไงล่ะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเออ
นี่ลูกค้า
เงี้ย
คือตั้งแต่มีข่าวก็
อกกินชาเย็นโอวัลตินเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
แต่จากที่โอลิฟดูแล้วอ่ะโอลิฟเอ่อคิดว่า
เออสุด
หล่อๆเท่ๆ
ไม่ไม่น่าเกี่ยวข้อง เพราะว่าโอลิฟก็คือเหมือนเป็นคนหนึ่งที่แม่จ้างไปไลฟ์ตอนมีกระแสแล้วแม่ก็จ้างมาเรื่อย
คิดว่าดาราเกาหลี เออ เป็นไงล่ะ
แต่แต่ในตอนนี้ของเราก็มีหลักฐานทุกอย่างการโอนการจ่ายทุกอย่าง
สุดๆอ่ะ ไม่ยอมจริงๆ
ๆใช่ค่ะก็คือเหมือนไลฟ์ไลฟ์ครั้งหนึ่งอาจจะไม่เกินสามวันแม่ก็จะโอนเงินมาให้ค่ะ
พร้อมหมด
ก็จะมีหลักฐานว่าเออเป็นไลฟ์ของวันนี้เป็นไลฟ์อาหารเสริมของอันนี้นะของวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ตอนที่เราเห็นข่าวเราตกใจไหม
ตกใจเพราะว่าก็ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอแม่แบบ
และท่านต่อไปนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณขันติ
พักๆเลยค่ะ ใช่
นี
แล้วเราได้มีการแบบทักไปพูดคุยหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะพอหลังจากเราได้ทราบข่าว
่คุณจุฑารุปาละวงศ์ สุดยอดเลยอีกหนึ่งท่านนะฮะอินฟลูเอนเซอร์ไทยของเรา
ก็มีตอนแรกอ่ะเขายังยังไม่ได้ไปไปที่ออกรายการมันก็ยังไม่รู้ว่า
เอาแฟนคลับ
มันมันมีอะไรมาบ้างว่าเกิดเหตุว่า
ส่งเสียงหน่อยแล้
โดนคดีหรืออะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ว
ก็มีให้กำลังใจไปตอนแรกค่ะ
อย่างในตอนที่เราร่วมงานด้วยเขามีพูดโอ้อวดความรวยอะไรของเราปะ
ไม่ค่ะไม่
ก็คือปกติ
แต่ก็คือใช่ก็คือปกติของแกเลยค่ะ
ต่อไปนะคะมาพบกับช่องนี้นะคะกับ
อ่ะแล้วต่อไปนี้เราเดี๋ยวเราจะดำเนินการยังไงต่อสำหรับตัวเราเอง
ครู คุณธนพลบุญมาหรือว่าคุณนิกนั่นเองนะจากช่องครูใหญ่จ้า
ค่ะสำหรับตัวลิฟเองก็เดี๋ยวจะมีเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็คือเข้าไปว่าเออเราก็คือหนึ่งในบุคคลที่แม่แม่จ้างไปไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะใช่
วันนี้อินฟลูเอนเซอร์นะมากมายเลยทีเดียวนะคะใครเป็นแฟนคลับช่องครูใหญ่ส่งเสียงหน่อยแล้ว
เครียดไหมคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าปัญหาทำไมต้องมาโดนเราอีก
นี่ครูใหญ่เป็นไงฮะหล่อไหมฮะ
เครียดไหมคะทำไมว่าต้องมาโดนเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
คือเรื่องดราม่าก็เครียดกับตัวเองอยู่แล้ว ว่าต้องต้องแบบอะไรอย่างนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเห็นข่าวแม่ตั๊กยิ่งเครียดกว่าเดิมไหมว่าว่าเราจะต้องไปเอี่ยวด้วยอะไรเงี้ย
คือเรื่องมีเอี่ยวอ่ะเรื่องธุรกิจหนูไม่รู้เลย แต่ว่าเรื่องไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าตัวหนูไม่น่ามีปัญหาอะไร
แล้วไปต่อกันเลยนะฮะ
ส่วนมากเราไปอะไรที่ไหนที่บ้าน
นี่ขอเสียง
ที่
เขาเหรอ
ให้กับท่านนี้ดีกว่ากับ
ที่ที่บ้านเอ้ยที่ออฟฟิศค่ะ ที่ออฟฟิศแม่ใช่
คุณยุ้ยไท
ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้มีส่วนรู้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับแม่ตั๊ก
ใช่ค่ะถ้าเรื่องธุรกิจอ่ะจริงๆไม่รู้เลยคือเหมือน
คุณจิรายุจันทรวงศ์นะครับนี่
เออไม่ว่าใครจะจ้างเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจ้างเราไปไลฟ์เราก็คือทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ย่อยข่าวแบบ ข่าวสามหน้ากระดาษเลย หนึ่งบรรทัด เอาเหรอไม่ใช่
แล้วแบบนี้เราจะมีการ
ใช่
เขาย่อให้อ่าน
สกรีนงานเยอะขึ้นไหม
ก็
เออ
เข้าใจง่า
คือเอาความจริงไหมว่า
ก็ไปติดตาม
ย
คือตอนเราที่ที่เรามีกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะจ้างมาบางทีเราก็เหมือนรับ
เขาได้กับตุ๊กย่อยข่าวนะครับผม น่ารักมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งท่านนะฮะ
รับไปก่อนเนี่ยไม่ได้คีนแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องดูให้ดีขึ้นว่า มีนู่นนี่นั่นมีแจกมีอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนนั้นที่เขาจะจ้างครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเคครับ
โอลิฟทำนิ่งก่อน
ใช่ อินเสิร์ต
โอลิฟโอลิฟโตเกียวโต